โตไอ้คำสายก็มาพี่เนาะแม่นบ่อ่าโตมีจ้องแด่อ่าโอ้ยตัวนี้เด้อไอ้มีโอ้ยเอ้ยจึง
Ôi chân
อืมกล้ามนี่ไอ้มีโอ้ยอืมน้ำเพิ่นก็จะห้อยไว้ในนี้เนาะโอ้มีลายบังลายอันนี่
มันกิน
อืม
น้ำคน
พ่นพ่นยาโอ้ยสารแตะขัด แตะไม่เหียขัดเนาะพี่น้องเนาะอ่าตัวแมงกิโลโอ้น้องเพิ่นขุดกิโลอ่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอ่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชาวบ้านอ่ามื้อนี้บ่สึกอ่าได้มีโอกาสมาเที่ยวชมอ่าวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่บ้านสถานเนาะบ่ได้มาเห็นอ่าชาวบ้านเขากำลังอ่าฮื้อไร่หรือว่าเมียนขี้เหงื่อกลางไร่เนาะอ่าสิเป็นแนวใดนะสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเอ่อขึ้นไปสอบถามพี่น้องเขาพอดีเห็นอ่าเขากำลังฮื้ออยู่เนาะพี่น้องอ่าเห็นน้องเสื้อแดงๆอยู่มีสองแม่ลูกเนาะมีสองแม่ลูกกำลังฮื้ออยู่หั่นเดี๋ยวบ่สึกสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเที่ยวชมอ่าการดำรงชีวิตของชาวบ้านเนาะพี่น้องตามบริเวณนี้ก็จะมีแต่ไร่แต่สวนชาวบ้านพี่น้องอ่าเพิ่นเฮ็ดไร่เขาต้องได้เฮ็ดหลายเป็นใหญ่อ่าคันถ้าว่าบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยก็จะบ่พอกินถ้าว่าข้าวบ่งามเนาะคืออันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไร่เหล้าอ่อนๆเพิ่นก็จะฟันขึ้นมานะพี่น้องเนาะอ่าหลายบ่อนเพิ่นก็จะเฮ็ดไร่เฮ็ดอ่าสวนมักเดือยนั่นก็เห็นแบะกำลังกินหญ้าอยู่อ่าตัวนั้นเขาน่าจะใส่อ่ามักเดือยปีกายนี้เอ่อไร่หลังเทิงนะพี่น้องไร่หลังเทิงก็เพิ่นกำลังฮืออยู่เดี๋ยวบ่สึกสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปหาเขากำลังฮือไร่อยู่พี่น้องอ่าจ้ะโอ้โอ้ ได้ขึ้นได้แล้วบัดนี้ ก็จะหัวไว้ป้องกันงัวแบเนาะบ่ให้ขึ้นมานี่ อ่าพี่น้อง นี่ เป็นไร่ปลาเล่าพี่น้อง ยังบ่ทันได้เสียหญ้าเนาะพี่น้อง หญ้ากำลังป่งขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ อ่าโจ้ นี่ อ่าเพิ่นกำลังเสียหญ้าเด้ อ่าโจ้ พอดีมาเห็นเพิ่นกำลังเสียหญ้าเนาะ แต่ว่า เมื่อช่วยช่วง พักผ่อนเพิ่นพักผ่อนเมื่อกี้เนี่ยบ่เห็น เพิ่นให้เนาะพี่น้อง อ่าโจ้ เสียหญ้าเด้ นี่ กำลังเสียหญ้า เสียหญ้าสิปลูกหยัง ปลูกมังเดือย ว้าดเพิ่นกำลังสิปลูกมังเดือยพี่น้อง นี่ เอ้ยหนึ่งเพิ่นกำลังเสียหญ้า อ่าเจ้า เสียหญ้าผู้เดียว แน่ เมื่อยบ่ เสียหญ้าผู้เดียวพี่น้อง เพิ่นเสียเอากกหญ้าออกแล้วก็จะ ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ แม่นบ่ นี่ น้องสาวเพิ่น กำลังเสียหญ้า บรรยากาศพี่น้อง อ่าค่อนข้างว่า แห้งแล้ง อ่าเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ในช่วงนี้ก็ช่วงใกล้ปีใหม่แล้วก็ อ่าก็จะร้อนแด่อากาศ ถ้าว่าเฮ็ดช่วงกลายปีใหม่ไป เดือนห้าเดือนหกแล้วก็จะ อ่าเย็นอากาศเย็น อืม นี่ อ่าเพิ่นพักผ่อนแล้วเด้พี่น้อง อืม มาหลายคนเลยพี่น้อง อ่ามาอยู่ให้อยู่ส่วนที่ อันนี้เพิ่นก็ เป็นขี้เหงื่อมักเดือย เพิ่นจูดขี้เหงื่อมักเดือยแล้วก็จะปลูกตึมปีนี้เนาะ สบายดี แป๊ดจ้ะ น้องเสือเด้ อาโตไอ้คำสายก็มาพี่ เนาะ แม่นบ่ อาโต จ้องแด้ อ่าโอ้ยตัวนี้เด้อ
อาย
ไอ้มีโอ้ย
โอ้ยเนาะโอ้ยจึง
เอ้ยจึง อืมกล้ามในไอ้มีโอ้ย อืม ทำเพิ่นว่านอนพี่บ่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้นอนเนาะ มีแต่มาอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเอ้ตุกน้ำเพิ่น ตุกน้ำเพิ่นก็จะห้อยไว้ในนี้เนาะโอ้มีลายบางลายอัน นี่
บ่แม่นกินคนน้ำ
อืม
คน
พ่นพ่นยาโอ้เวลา
อืม
เพิ่นสิพ่นยาแล้วเพิ่นเอาน้ำใส่น้ำเนาะได้เปน้ำมาได้ไกลบ่
ไกล
เปมาแต่ห้องห้วยหั่นบ่
อืม
โอ้โดยโดยโดย อ่าเพิ่นจะฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะกันถ้าว่าบ่ฉีดนี่จะบ่แพ้หญ้าเออหลายคนก็ เอ่อเสียหญ้าบ่ทันเนาะ อ่าโจ้ นี่เมื่อกี้นี้เพิ่น อ่า ให้แต่ว่า อ่าช่วงพักผ่อนเนาะตอนช่วยเพิ่นบ่บ่ฮู้แล้วพอดีนี่มา อ่าตูบมาส่วน นี่สลามเพิ่นก็จะเฮ็ด อ่าง่ายๆเนาะเอาไม้สั้นแตะขัด แตะไม้เหี้ยขัดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโต นี่ อ่าอันนี้จะเป็นไฮลก เนาะพี่น้อง ไฮลก ไฮลาวจะเป็นบนนั้นนั้นไฮลาวเนาะ อันนี้จะเป็นไฮลก อืม ปลูกมักฝักมักง่างก็พอได้กินอยู่เนาะ แหมพี่น้อง นี่เพิ่นฝักไว้อันนี้มันเน่าแล้วนี่เนาะ
อืม
อืมโธ่เกลือหมูนี่เนาะ
เนา อืม
จงไว้เกลือหมูพี่น้องโอ้เลี้ยงยังอยู่หั่น
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
ดีมีของผู้รัก
โดยมีมีคนลากบ่ โอ้อยู่แคมทางเลยเนาะ
สี่ห้าตัว
โดย
ลัก
ปาโธ่ บ่แม่นอันจอนพรกินบ่
บ่
อืม
คนแหละลัก
คนมาลักไก่เพิ่นเนาะปาโธ่ หมอเพิ่นจะหิมไว้แบบนี้เลยเนาะ เออบ่ใส่แล้วบ่นี่นะ
บ่เจอ
อืมบ่ใส่แล้ว
เด็กน้อยมันลิ้น
โดยโดยโดย ปาโธ่ นี่ เนาะ กองล่างเพิ่นก็จะเอา ไก่ไว้เนาะเลี้ยงไก่ไว้ นี่พี่น้องพัดแน่นๆไว้แต่ว่ามีคนมาลักแล้วนี่นะ อ่าบ่มีไก่จักโตแล้วพี่น้อง อืม อยู่ไกลอยู่หม้อกับเส้นทางแด่ อ่าเด้อ เป็นผ้ากระทิมไว้ตามนี้เลยเนาะ อ่าเป็นผ้าเป็นจกพี่น้อง อ่า จิงเบิ่งหน้าได้บ่ เบิ่งหน้าได้บ่
เบิ่งได้
อ่านี่พี่น้อง โอ้นี่เพิ่นดังไฟไว้เครื่องกลางงานเลย
อ่า
พี่น้อง มีผู้น้อยแน่แน่ เออผู้นี้ได้กินเลยบ่ขนม ยังเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้อ่ะ อ่าเดี๋ยว นี่เอา นี่เอา
เอาดิมา
เดี๋ยว น้อง อืมก็จะเฮ็ดอัน บอนใบเครื่องโอ้เห็น อันนั้นเนาะ เข้าไปเบิ่งได้บ่ ฮาจ้ะ นี่พี่น้อง อืม โอ้เพิ่นได้อันนั้นได้เนาะ ได้แมงกิโลโอ้พี่น้อง เพิ่นขุดกิโล อ่าผู้น้อยบ่ไปขุดนะ
อืม
ผู้ใหญ่หาบ่ไปขุดนะ
น้อย
ผู้น้อยไปขุดโอ้นี่นี่นี่
ที่ไหน
เก่งเนาะ
อืม
ว้าจ้ะ นี่ อ่าอันนี้ก็เป็นใบส้มเนาะ ใบส้ม
อืม
ใบหยังอันนี้นะ ฮะ
นั่น
ส้มหยังนี่นะ
สม หยัง
อืมนี่พี่น้องเพิ่นเอาใบส้มกินแบบธรรมชาติแท้ๆเนาะ อืม นี่ บรรยากาศอยู่ในโดยโดยบ่เป็นหยัง อ่าโธ่
อืมดีติเครื่องละล่าแหละ
โดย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 
อืม
อ่า
ติเครื่องละล่า บ่มีหยัง
โดยอ่าโธ่จะน้อยมาแว่ลิ้นน้ำเด้อ
มีติดตั้งมักเดือย
มักเดือย
อืม
โอ้เสือมาเนาะ
อืม
จงเสือมาปลูกปีหน้า ไงมอจะได้ปลูกแล้วเนาะ
อืม
โอ้เดือนเดือนหน้านี่ก็ได้ปลูกแล้วนี่นะ
เอ๊ะ กระตุก ฉีดยา
โดยโดยโดย อ่าพี่น้อง นี่แหละเสาให้เสาส่วนเสาให้เสา นะ อ่าจะลีอยู่ตามป่าตามสวนนี่แหละตามธรรมชาติ อ่าซอกอยู่หากินตาม อ่าวิถีชาวบ้าน มีหยังพอมีหยังก็กินเนาะ อ่าขุดจีรอจีนายตามกลางไร่กลางสวนนี่กิน อ่าบางมื้อก็กินข้าวกับเกลือ บางมื้อก็มีอาหารกินเนาะ ตามวิถีชีวิตชนบทวิถีชาวบ้าน พี่น้องชาวบ้านชนเผ่าไป ส่วนคลิปนี้มาฮอดนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี